ไป โอ้ สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก
คำเตือนก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรพิจารณญาณในการรับชม ไม่ควรลอกเลียนแบบแล้วไปรับชมกัน
โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์มนักชิวนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมห่างหายไปประมาณ 2-3 เดือนได้อะก็คือ เราไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับมา run วงการ YouTube แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคลิปนี้ว่าเราจะไปทำอะไรกันนะมาครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเซอร์ปิโก้ออกไปถ่าย rolling ขี่เล่นกันนะครับผมนะคันนี้เราก็ซื้อมาในราคา 118,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปลองขี่ดูว่ามันจะคุ้มกับราคาหรือเปล่านะเอาไปขี่เล่นเฉยๆนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะยกขึ้นรถกระบะนะครับ ตอนนี้ดีมสามารถก็กำลังเช็ดนะครับผม
โอเคครับก็มาถึง location ที่เราจะถ่ายแล้วนะครับผมนี่ก็ลูกชายของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับผม วิดีโอเบิ้งดีๆนะ มานะครับรถของเราก็เฮ้ยเอา stand เอาเรียบร้อย
ที่บอกกันนะ ยู่ก็ได้ด้วยยู่กระตุกก็ได้
รถเดี๋ยวบ้านในสตาร์ทนะครับผมรถคันนี้ของเราก็เป็นน้ำมันฟ้านะแต่ตอนนี้เหมือนน้ำมัน อย่ามาสีเบิร์ดเถอะ
เป็นอย่างสแตน
เอามาขำ
อยู่ว่าน้ำมัน
เกลือหลายป่ะ
โอ้ย
อย่าว่าเถอะ
โอ้ยมีอยู่พี่
น้ำมันคือบ่ลงวะ
มันมีเด้อะ
พี่พี่
แม่งกำลังงงบ่
พี่ เอาน้ำมันก็หน่อยวะพี่
อย่าว่าเถอะเลยสิบ่ได้ไทย
นี่อหย่างไรนี่น้ำมันอะไรนั่นเลย
ธรรมดาละ
โอ้ยมันต้องนั่นเด้อพี่มันต้องย่อย
กระตุกเอานะครับผม อันที่สตาร์ท
สตาร์ทระบบ เสียงหยัง ฮะ
ฮะ
เสียงหยัง
เสียงมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะเข็นกระตุกนะ เอาไป ไป โอเคนะครับผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราเข็นกระตุกเอานะ ไอ้เหี้ยแม่งรถเยอะจังวะตอนกูจะถ่ายเนี่ย ฉิวน้ำมันชิบหาย หน้ารถของเราก็ไม่มีอะไรมากนะผมเครื่องก็จะมีชักหน่อยนะ เป็นสีน้ำเงินนะมีกันสะบัด เอาง่ายๆคืออะไรแต่งครบจบสำหรับผมเลยนะคันนี้นะ สวยๆถูกใจเลย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเฮีย ไม่ได้รันวงการ YouTube มานานแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เราจะรันหน่อยละกันนะครับผม เดี๋ยวเรารอบแรกเราจะถ่าย rolling ก่อนนะครับผมเอาถ่ายขี่เล่นก่อน น้ำมันจ๋าอย่าบ่นนะ ไป โอ้โหแม่งแดดโคตรร้อนอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะมาชมคลิปถ่าย rolling กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาขี่เล่นให้ดูสักเกียร์สองเกียร์นะคันนี้ผมก็ไม่ได้ขี่มานานแล้วเหมือนกันนะ โอ้ยเหี้ยสามารถกูเป็นงานจัดเลยว่ะ เดี๋ยวมอไซค์ไอ้เหี้ยมึงไม่ดูอะไรเลยมอไซค์มาเนี่ยเลยโอเคไป เฮ้ยโอ้โหเสียงแม่งอย่างเรากูอยากขี่เล่นสักเกียร์สองเกียร์เลยว่ะ เฟี้ยวจัด เออนั่นแหละนั่นแหละ เออกล้องทำไมมันเปิดขึ้นสูงยังวะไอ้เหี้ย โอเคโคตรเฟี้ยว เออนั่นแหละนั่นแหละสวยโอเคพอ มานะเดี๋ยวเราจะลงไปดูคลิปกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวลงมาดูตรวจงานก่อนตรวจงานก่อน ตรวจงานตรวจงาน ใส่มาตรวจงานดิ เฮ้ยเฟี้ยว
ได้บ่อยามหรือว่ามันนั่นโพดมันไกลโพดบ่
แดด ไปเร็วๆนะ ไปเร็วๆนะ รอบนี้จะเป็นฝั่งนี้ครับ ไป โอ้โหโคตรแรงเลย โอ้ยเฮียแม่งเสียวจัดอ่ะไม่เคยขี่ โอ้แม่งอย่างแรงว่ะไอ้เฮีย ติดมือจัดเลยครับทุกคน โคตรติดมืออ่ะแม่งอย่างแรง โอ้กลัวตกรถดิลมแม่งต้านแรงจัดอ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอามุมนี้ เอาเลยเอาเลย โอ้ ซิกแซกซิกแซก โอเค พอ โอเคครับผมก็ rolling เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปออกตัวเล่นหน่อยแล้วกันนะสักเทคหนึ่ง โอ้ย 3เกียร์ 4เกียร์ 5เกียร์ 6พอพอพอกูเสียวเสียว โอ้แม่งโคตรเสียวไอ้เหี้ย โคตรแรง แต่แม่งสั่นจัดอ่ะสั่นทั้งคันเลยอ่ะโอ้โหแม่งแรงจัด โคตรมันเลยขี่2จังหวะเนี่ย นะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วเราจะรีบไปแล้วไป มือแข็งอ่ะ โอ้เสียงโคตรดีอ่ะ วู้ ไปเดี๋ยวเราจะพอแล้วนะครับ มันจัดไอ้เหี้ยแม่งพอได้แก้เสี้ยนเลยเนี่ย โอ้โห อย่างเฟี้ยว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะกราบขอลาเพียงเท่านี้นะพอได้มาแก้เซียนให้ทุกคนดูเดี๋ยวเราจะประกอบ110ทรงเชงมาทำให้ดูนะขอคนละ1เม้นต์1ไลค์นะผมคลิปนี้ผมขอกดไลค์แค่ 1,000 ไลค์นะผม ไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
From nothing to something, I ain't bluffing.